ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยแม่หนาก็จะมาสอนการ wave แขนนะคะ เป็น basic wave นะคะ ซึ่งการ wave แขนเนี่ยมันเป็นการเต้นของ popping style นะคะ ซึ่งน้อยหนาเนี่ยไม่ได้ถนัดสไตล์นี้โดยตรงนะคะ แต่ว่ามีการฝึกอยู่ตลอดนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเอา basic ตรงนี้ไปเต้นกับสไตล์อื่นได้นะคะ มันทำให้ลายแขนเราเนี่ยคมแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำตามเนี่ยก็ไปเลย เริ่มจากการที่เราลองเช็คลายแขนของตัวเองทั้งสองข้างนะคะ จากฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็เป็นฝั่งนี้นะ ให้จับความรู้สึกให้ได้ว่าเราเนี่ยมีการดัดลายให้มันตรงที่สุดนะคะทั้งสองด้านนะคะเป็นแบบนี้เหมือนกับการตั้งฉากเวลาเราซ้อม lead นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไอ้นาเนี่ยจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ จะมีสี่ส่วนในการมีปลายนิ้ว ข้อมือ ศอกแล้วก็ไหล่นะคะ เริ่มจากตั้งแต่ปลายนิ้วนะ กดลงหนึ่งมาสองแบบนี้นะคะ หักสามในระหว่างที่เราหักศอกเป็นสามเนี่ย ให้เราได้ถึงสี่เหลี่ยมแล้วก็มุมฉากให้ได้มากที่สุดนะคะ และบิดไหล่ลงนะคะ จากนั้นมาที่สี่นะ opposite นะคะ เก็บศอกเข้าไป และไหล่จะขึ้นมาแบบนี้เป็น one two three and four อีกทีนะคะ one two three and four มาในฝั่งนี้นะคะ one two three and four one two three and four เมื่อกี้นะคะหลายคนอาจจะเห็นแล้วก็งงว่าทำไมต้องกางแขนทั้งสองแขนในเมื่อเราเริ่มทำทีละฝั่ง จริงๆเนี่ยมันจะเป็นการฝึกความอดทนก็ฝึกให้ลายแขนเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีการโฮกล้ามเนื้อตรงช่วงนี้นะคะ การที่ได้ทำฝั่งเนี้ยมันจะมีบางช่วงที่แขนฝั่งเนี้ยตกบ้างนะคะ หรือว่ากำลังทำฝั่งเนี้ยแล้วไอ้แขนฝั่งเนี้ยตกบ้าง แต่ว่าจะพยายาม control มาให้มันตกหมด ให้อีกฝั่งนึงเนี่ย wave โดยที่ฝั่งเนี้ยยังอยู่ มันคือการ control ทั้งสองฝั่ง two three four one two three four นะเมื่อกี้เนี่ยเราทำจากปลายนิ้วมาไหล่ฉะนั้นเนี่ยก็จะทำจากไหล่ไปปลายนิ้วนะคะ one มือจะไม่ตกนะ เก็บศอกเหมือนเดิมนะคะ two เป็นส่วนของศอกก็เก็บไหล่นะคะ three ยืดออกไปแล้วก็ four ค่อยๆเวฟไปแบบนี้นะคะปึ๊บนะคะ ให้มือตรงส่วนเนี้ยขึ้นก่อนเป็นแบบนี้นะคะ One and two, three, four. One and two, three, four นะคะ One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven, eight. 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 เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เวลาที่นั่นทำท่าพวกเนี้ย จริงๆอ่ะมันเป็นภาพลวงตานะคะ มันจะมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ ไม่ได้เชิงว่าต้องเป็นแบบอย่างนี้เป๊ะๆก็ได้นะคะ จะเป็นแบบเนี้ยเนาะ one two three four five six seven eight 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 นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทีนี้เราถามว่าถ้าจะ adapt ท่าอื่นที่ไม่ใช่กางแขนได้ไหมได้นะคะ เราเข้าใจใน สี่ จุดตรงนี้เนาะเราสามารถจะ adapt ลายได้ เบื่อและอยากทำแขนอย่างเงี้ยเรา wave ได้ไหมได้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 
Purchase your tracks today.
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้นิน่าด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย